บ้าไปแล้วเหรอ ขอบคุณชีวิตที่เจอวิกฤตนะครับ หลายคนอาจจะฟังข้อความนี้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะวิกฤตเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ไม่ดีเนาะมันจะช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นยังไง ผมยกตัวอย่างแบบให้เห็นภาพชัดๆเลยช่วงนี้มีโรคระบาดเกิดขึ้น ผมสังเกตเห็นหนึ่งอย่างตื่นมาตอนเช้ากับก่อนเข้าบ้านตอนเย็น ผมจะเห็นจำนวนคนที่ออกกำลังกายมากขึ้นชัดเจนนะครับ ปกติอาจจะมีคนผ่านหน้าบ้านก็อาจจะสักชั่วโมงละ หนึ่งถึงสอง คนโหตอนนี้ผมเห็นหลักสิบคนเลย หมายความว่าช่วงวิกฤตหลายคนก็เริ่มคว้าโอกาสนั้นมา เพราะว่าเริ่มฟังความรู้จากผมจากหมอหลายท่านว่าการออกกำลังกายช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันทำให้ลดโอกาสการติดเชื้อจากโรคระบาดได้ ดังนั้นสังเกตไหมครับว่าถ้าเราเห็นวิกฤตเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปกังวลหรือทุกข์ใจกับมันวิกฤตจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลย แต่ถ้าคว้าวิกฤตนั้นมามาทำให้มันเป็นประโยชน์กับชีวิตนะครับ หลังจากนี้เราอาจจะเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวัน หลังจากนี้เราอาจจะเป็นคนที่รับประทานวิตามินซีนะครับทุกวันนะครับ หลังจากนี้เราอาจจะเป็นคนที่นอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงเช้าทุกวัน เพราะวิกฤตเหล่านี้มันช่วยผลักดันให้ชีวิตเราทำในสิ่งที่สมัยก่อนเราอยากทำแต่เราทำไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมบอกได้เลยว่าทุกครั้งที่มีวิกฤตนะครับแอนโทนีโรบินเคยกล่าวไว้ว่าเอาวิกฤตมาพลิกชีวิตให้ได้ แล้วทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะไม่ได้ส่งผลเสียกับเราครับ แต่มันจะสร้างชีวิตให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีเพิ่มขึ้นยกระดับชีวิตเพิ่มขึ้นแน่นอนนะให้กำลังใจทุกคนนะครับ จงเอาวิกฤตรอบนี้นะครับไปสร้างชีวิต ใครที่ผ่านวิกฤตรอบนี้แล้วนะครับ ได้นิสัยใหม่ๆอะไรแชร์ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมอยากอ่านว่าทุกคนผ่านวิกฤตรอบนี้แล้ว ทุกคนได้สิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง รักทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอมเมนต์สวัสดีครับ